สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้สิพาเข้าป่าเข้าดงอีกเหมือนเคยครับ บรรยากาศดีดีครับ ช่วงเช้า ก็เลยสิพาเข้าป่าเข้าดงคือเก่า เข้ามาหาเห็ดบดครับผม เพราะระยะนี้เวลานี้เห็ดบดออกเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องครับ
ตัดมาตัดเอาพร้อมตัว
แม่นบ่
ตัวมันออกหลาย
ว่ามื้อนี้เฮามาสายแหน่หน่อย จักสิทันเขาหรือบ่ อ้าว ตามไปลุ้นนำกันครับผม โอ้ย ฮะ หอบแต่เช้าขนาดเลยมื้อนี้
นี่แหละนี่ ขอนเห็ดก็อยู่นี่
ไป ลุย
ขอนหนึ่งอยู่เตอนี่บ่
บรรยากาศดีอยู่ครับมื้อนี้ มันบ่แดดไหม ไป ตามไป นักล่าตามหาขอน หาเห็ดบดครับผม หาอยู่หากินคือเก่า เห็ดบดเห็ดกระด้าง เอาหมดครับ โอ้ ขอนนั้นน่ะ ข้อยมั่นใจว่าน่าจะเป็นตุ่มเห็ดแหละ สับลาบอยู่ ไปเบิ่งไป
เหยียบแหลกเหยียบเหนียวเลย
โอ้โห โอเคอยู่ เจอแล้วครับ อ่ะ ขอนแรกครับ ขอนแรก
โคตรคือเหนียวคักแท้
นั่นน่ะ อยู่ใต้หลังเจ้าน่ะ ดอกหนึ่ง ครับ โอ้ย งามคักครับ งาม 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 งาม
ตอนนี้ก็เริ่มจะออกแล้ว
โอเคแล้วครับ ดอกกำลังอ่อนกำลังงามเลย สุดยอด โอ้ย สุดยอดแล้วครับ เต็มไปหมดเลยครับผม เบิ่งครับ ให้ชมก่อน ก่อนสิเอา สุดยอดแล้วครับ เต็มไปหมดเลย เอาครับ โอ้ย ตีนมันใหญ่ได้ลุงลอง เนาะ
กำลังดันกาบออกมา ออกไม่ได้ เหงา ก็เลยดันออกมาไม่ได้เลยดิ
โพดเห็ดซา โพดเห็ด มีแต่งามๆครับ ตีนว่าไงครับ
พอดีกิน
หมดแล้วบ่อยู่ โอ้ย งาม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  เอา โอ้ครับ ยาวฮอดพุ้นเลย โอ้ ยาวเหยียดแล้วครับ
ข้างล่างมันทันได้เบิ่งอยู่
บ่ผิดหวังครับผม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เบิ่งแล้วเราก็ตัดไม้ปอน เราก็ตัดไม้ปอเราก็มาเอา
งามครับ สะออนเห็ดเด้ <laughs> งามเนาะ แต่ละดอก เอา
เอา เอา
เอาเลยไหม
เอา
เอาเลยไหมเจ้าก็ได้ เอาจนมันหมดนี่นะ โอ้ย งามคักครับ เห็นกันจะๆเลย เหมือนดอกอ่อนแฮง มาวันนั้นยังแก่อยู่เลยเนาะ ออกอยู่ว่าคนนั่นก็ได้ เจ้าคือบ่เอาอันดอกน้อยๆมันนี่ ให้ไป มันละหายากแท้ โอ้ย แต่ดอกงามครับ มาเบิ่งอีกขอนหนึ่งครับ ผมอยู่ปลายขอนเด้อ ฮะ นี่ครับ พอได้เล็ม โอ้ ตีนใหญ่แฮงเนาะ งามครับ ดอกมันยังอ่อนครับ ไฟไหม้มันก็ขึ้นคือเก่าแม่นบ่
ไฟไหม้แล้วมันสิไปขึ้นในไสตัว ไฟไหม้ก่อนหมดแล้ว ไม้ผุ
ดอกงามครับ โอ้ย มื้อนี้มันออกหลายอยู่ ออกหลายแต่ว่ามันยังน้อยเนาะลุงรอง ดอกยังอ่อนๆนี่ บางดอกยังตะปุตะปิอยู่ แต่ก็พอดีแกงพอดีเอาแล้วครับ ปล่อยไว้ให้คนอื่นมาเอา
เห็นเขาก็เห็น ก็ตัดเอาเลยเขา
แต่ว่าตัดเอามันสิได้ง่ายอยู่นะ เฮาดึงเอาบางดอกก็บ่ได้ได้ลุงลอง เจ้าว่าบ่ เขาตัดมันถืกแล้ว
มันถืกแล้ว มันเยอะ
ข้างใต้มันเทียบ เอาครับ เอาเลย เอาทั้งเทิง
แม่นมาแสบเห็นไม่ได้ส่งกระเสือแล้ว
มันเที่ยวมาเอาอยู่นี่สิ
จับขอนแล้วนะ ทันมันเนาะ
ดอกใหญ่ครับ นี่ครับ ดอกงาม ดอกใหญ่ครับ ตอนแต่ตีนมันนี่แหละ ตีนมันใหญ่แฮงว่ะ นะครับ ขอนไม้ชี้ สุดยอดเลย ยาวเหยียด เกิดเห็ดดีขนาดเนาะ ไม้ชี้เห็ดบด อ่ะ เบิ่งตัวนี้ โอ้ ตุ่มนี้นะ ตุ่มนี้ความมันเนี่ย ตีนมันใหญ่ เอาซะก่อนดอก อดไว้ <laughs> ยาวเหยียดแล้วครับ แต่ว่าเขามาเอาก่อนแล้วนะลุงลองเนาะ เฮาเพิ่งโผล่มา มื้อนี้เฮามาสาย กะบ่เป็นหยัง เบิ่งครับ ขอนเดียวอีกแล้วมื้อนี้
ขอนเดียว
เต็มๆ แล้วครับ
พอดี
พอดีแกงเนาะ
พอดีแกง
มันยังอ่อนอยู่ เพราะว่ามามื้อแรก ไอ้สี่ห้ามื้อหลังนะ มันสิกำพืชเนาะ เต็มขอนหนึ่ง อันนี้ขอนเดียวก็เต็มเหมือนกันครับ
ครับ สด
เห็ดบดระยะนี้ออกเรื่อยๆ เนาะ พอได้อยู่ได้กินครับผม เมื่อระบบขอนบริเวณห้องน้ำนี่
เมื่อเลยนะ
เมื่อแล้วเนาะ เออ ขอนที่เห็นนี่มีแค่นี้ได้แล้ว โอเค ส่ำนี้ครับ ถือว่างามหลาย
งามหลาย เอาไปหาโคกเลยกันนั่นแหละ ไปโคกนี้บ่หรือไปโคกตะกี้ ไปเบิ่งอยู่ว่าทางนี้หม่องเฮาไปมื้อ
แล้วแต่เจ้าไป พาไปหม่องใดก็ไป ตัดสินใจเอา ไปทางใดซะ
ไปทางนี้ ไปฮะ
วานนี้เจ้าก็ไปบ่ วานนี้ลอยไปผู้เดียวบ่ ใช่ โอ้ โอเคแล้วครับ เพียบ ผมก็ได้ มีแต่ดอกอ่อนๆ มามื้อนี้เฮ็ดแบบใหม่ เพราะว่าถ้าใส่ถุงอันนี้มันดำไหม ดำบ่ซั่นบ่เป็นตาเบิ่งจังเม็ด นะ โอเคครับผม เดี๋ยวกลับกันบัดนี้ ได้แล้วก็กลับแค่นั้นล่ะ ได้พออยู่พอกิน มันบ่พอละได้ขายเนาะ
คนปวกกินกัดจนว่าเลือดออก สองบ่อน
กินน้ำก่อน กินน้ำเปล่าละ คือเก่าครับ เอาพอได้อยู่ได้กิน พอได้แกง พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินระยะ มาบ่ทันเขามื้อนี้ ตั้งใจมาใส่แล้วก็มาบ่ทันเขา เขาไปหมดล่ะ ขอนเพียบเนาะ แต่ว่าเห็ดก็หลายเหือเนาะ มันกำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มออกนะ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ไป บาดนี้ กลับเฮาได้ ไป ลุก